สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับลูกค้าครับมาให้นำให้ชมกันนะครับตัวนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น แปด นั่นเองนะครับอ่าตามชื่อตัวคลิปของเราเลยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น แปด นะครับแน่นอนก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่าใหม่สุดท็อปสุดของค่าย KOMATSU ตอนนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะใหม่สุดของไซส์นี้เลยนะตัวนี้นะครับและถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่ที่เน้นความเป็นแบบว่าเออเป็นรุ่นใหม่นะครับทำงานไวๆเน้นความแบบคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับมือหนึ่งนะฮะค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณสิบกว่าล้านนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยส่วนราคาแค่สองล้านปลายเท่านั้นนะครับอ่าถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังทำหานะก็รีบจับรีบจองได้เลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพรอบคันของเขากันก่อนนะครับอ่าเริ่มจากบุ้งกีก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับแน่นอนบุ้งกีของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับที่เป็นบุ้งกีขนาดบุ้งกีสี่คิวครึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยบอกได้เลยว่าสูงมากๆนะครับอันนี้คือจะเท่าหัวผมแล้วนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้นะครับตัวนี้นะครับถือว่าใหญ่มากนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็บุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดรอยเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะเหล็กหนามากนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะโอ้โหเคาะไม่เข้าเลยนะครับปกติถ้าเป็นเหล็กบางๆเนี่ยถ้าเคาะมันจะดังก้องๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทุบไปเลยนะฮะไม่มีเสียงเลยครับแข็งเป๊กนะครับบอกเลยนะฮะนี่นะครับด้านหลังสวยนะครับแขนเขินนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีแน่นอนนะคันนี้นะครับอ่านี่นะครับสวยนะคันนี้นะครับรุ่นแปดนะครับ คลิปเลยนะครับนี่แล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะเป็นรุ่นใหม่นะครับก็จะมาพร้อมกับรูปทรงโฉมใหม่เช่นกันนะเนี่ยนะฮะรูปทรงก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับรุ่นแปดเนี่ยมันจะดูบึกนะฮะลูกค้าครับดูบึกบึนแข็งแรงกว่ารุ่นเจ็ดนะครับรูปทรงเขาอะนะครับก็คือแบบมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับมีการเพิ่มมุมนะฮะตรงหัวนะครับไอตัวไฟเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีจะงอยเพิ่มเข้าไปนะครับก็ดูเท่มากๆนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ safety จ๋านะครับกล้องหลังมีมาพร้อมนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนนะจะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องกันหน่อยนะในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะลูกค้าครับอ่าเครื่องหกสูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับอ่าก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะด้านข้างก็แน่นอนนะจะตีตา ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับบ่งบอกชื่อรุ่นบ่งบอกไซส์ชัดเจนนะนี่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับชึบ นี่นะครับ อ่าในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ทั้งสองฝั่งของเขานะครับลูกค้าครับก็มาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมนะครับตามประกงประเก็นตามโอลิงเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแห้งกริบนะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะลูกค้าครับอ่านี่นะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแกนเกินนี้ฟังนะครับแน่นอนรอยร้าวรอยดำไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยเป็นรถตักไซส์ใหญ่เนาะเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับลูกค้าครับแต่ว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นรุ่นใหม่นะฮะเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าฟังก์ชันตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนอีกทีนึงนะครับว่าเขาใช้งานกันยังไงนะครับบอกได้เลยว่าง่ายนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาลูกเกียร์ก็ประมาณนี้บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆนะฮะครึ่งตัวคนได้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็สภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมอะไรของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะเปิดประตูชึบ อ่า นี่นะครับ หน้าตาสภาพด้านบนนะครับของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะเบาะเนี่ยก็จะตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับชึบ นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ control เนี่ยตัวนี้ก็แน่นอนนะเป็นรถตักไซส์ใหญ่ก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามสายเกียร์ torque ทั่วไปนะเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่แล้วก็ถอยหลังสี่ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวระบบเกียร์ manual กับออโต้ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะรูปมือเนี่ยฮะรูปมือเนี่ยก็คือตรงตัวเลยเป็นเกียร์ manual ปรับเกียร์ตามมือนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้ที่เราสามารถเลือกใช้ได้เนี่ยเขามีมาให้สองระดับนะมี auto low แล้วก็ auto high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้แล้วแต่หน้างานแล้วก็แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับก็ดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test bump กันก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับ พวกนี้ก็ถือว่าแรงปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างไวดีมากๆนะครับ พวกนี้นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยแทบไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับ ลูกค้าครับ เพราะว่าเขาได้ความสดเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะปั๊มแรงนิ่มนะครับ อ่าเนี่ยนะครับใช้แค่แบบว่านิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะไม่เหมือนตัวเก่านะถ้าตัวเก่าเนี่ยถ้าเป็นไซส์ใหญ่อย่างนี้เนี่ยโอ้โหเยอะกันมันเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแค่ใช้นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะก็ถือว่านิ่มดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันเดี๋ยวผมจะลองไล่นะครับตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับไปถึงเกียร์สี่ให้ดูกันนะครับจะได้รู้ว่าเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะผม กดเบรกมือก่อนนะครับ นี่กล้องหลังขึ้นนะครับ นี่นะฮะอ่าเกียร์หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเดินหน้ากันบ้างเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สามแล้วก็เกียร์สี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลากเกียร์สี่แถมให้นิดนึงนะครับนี่นะฮะเปิดอ่าโหนิ่มจัดนะครับรอรอบนี้แบบว่าไม่ต้องรอนานเลยนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะตัวนี้นะครับก็ตามสายรุ่นใหม่นั่นแหละนะครับพวกนี้เนี่ยพวกความแรงนะฮะความไวในการทำงานของเกียร์นะก็ก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ไวดีมากๆอยู่แล้วนะปั๊มเปิมเนี่ยแรงนะครับหายห่วงนะลูกนี้นะครับนี่นะนิ่มนะครับ ลากเดินหน้านะครับลากถอยหลังนะครับ นิ่มนะครับอ่าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้นะครับบอกเลยแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไซส์ใหญ่ก็จริงนะลูกค้าครับแต่ว่าพวกการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะนิ่มนะฮะคล่องตัวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับขับง่ายนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันเป็นการพาชมสภาพเครื่องภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว สี่เจ็ดศูนย์ แปด คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับหรือว่ากำลังตามหานะรถตักไซส์ใหญ่ที่มีความเป็นรุ่นใหม่นะฮะท็อปท็อปสวยๆใหม่ๆทำงานในไวคล่องๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าก็ได้เกิดท่านไหนนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับเจ้าตัว KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น แปด คันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยนะคันนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะแรงเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะฮะคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้ก็อยู่แค่สองล้านปลายๆเท่านั้นนะครับอ่าได้ไซส์ใหญ่แบบนี้ได้ความเป็นรุ่นแบบนี้นะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมบวกแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะกับเจ้าตัว KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น แปด คันนี้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ